โอ้ย ยินดีต้อนรับทุกคนเข้าสู่ช่องต้นข้าวหมาด็อกแด็กนะคะ ไอหมาเรากำลังหาอะไรบางสิ่งบางอย่าง หายไปไหนแล้ววะ สิเอาออกมาจังไดวะ หาหูดังสุกก่อน เอาออกจากไหนล่ะนี่ เอ้า หาเจอไหมลูก นั่นแม่มันอยู่ข้างในนี่แหม่อันนั้นข้างในนั่นแหม่โอ้ยมาสอยเอาแม่มาสอยเอาแม่ เอ้ยมันอยู่ข้างในนั่นแม่ ไหนโอ้สะอึกเลย นั่นแหม่มันอยู่ข้างในนั่นแหม่ มันอยู่ข้างในนั่นแหม่ ไหนอะลูก อุ้ยเจอแต่อุ้งตีนหมาไหนอะลูกไม่เห็นเลย นั่นแม่นั่นแม่ ฮันแน่เห็นบ่แม่ เห็นบ่ ไอ้ มาใส่เอาให้แม่ ไหนแม่ดูดิ อึ๊บโอ้ โอ้ อ้อแขนแม่ก็ไม่ถึงว่ะ ทำไงอ่ะ นี่จากไหน หูดังข่อยก็บ่ถึงแม่ ขาข่อยก็เข้าบ่ได้แม่ มันอยู่ไหน มันอยู่ไหนอะลูกไม่เห็นนะ โอ้ย เฮ็ดจังไดล่ะทีนี้ กำลังเล่นหมุนๆแหม ว้าย เฮ็ดจังไดล่ะที่นี่ ไม่เอาออกให้แม่เอาออกจังไดแม่ออกมาแม่ของเล่นออกมาแม่ ออกมาแม่ เฮ้ย สินอนถ่าอยู่หม่องนี้ล่ะ โอ้ยของเล่นของเล่นอยู่ข้างในนั่นแหม ของเล่นอยู่ข้างในนั่นแหมสอยแน่ เอาในใจ เนาะ ไปบอกให้พ่อไปหยิบให้ไปแล้ว นี่พ่อชิมาใส่หยิบให้เปล่าวะ ฮะ มันลึกอะลูกเนี่ยหนูเอาเท้าหนูซุกเข้าไปมันก็ดันเข้าไปลึกอีกอะลูก ต้องขยับโซฟาแล้วลูก โอ้ยสิเฮ็ดจังใดก็เฮ็ดโลดแหมเอามันออกมาแหม เฮ็ดจั่งใดวะ สุดปัญญาหมาแล้วแหม เฮ้ย สิได้เล่นอีกบ่วะนี่ ไหนลูก ดูเด้ นั่นแน่ข้างใต้นั่นแหม เอ๊ะ หรือว่ามันสิไหลมาทางพี้วะ หรือว่ามันสิไหลมาทางพี้วะ ฮะ ก็บ่มีแหม อยู่หม่องนั่นน่ะ หม่องนั่นแหละลูกนะ อยู่หม่องนั่นแหละแหม หม่องเก่าน่ะแหม ฮะ สิเอาจั่งใดล่ะบัดนี้ เฮ้ย ฮะ นี่เฒ่าสิหยิบให้ได้บ่วะ
โอ้ย เขี่ยเข้าลึกเกิน
ก็ข่อยมีแต่ขากับเล็บแหม บ่มีนิ้วหยิบแหม ดันเข้าไปมันก็เข้าไปข้างในหมด โอ้ย ได้แล้วเว้ย เฮ้ย เห็นไหม ไหน ใช่ไหมลูก แม่นละครับ อันนี้ละครับ เอ้ย ใส่เลยครับ เอ้ย ดีใจครับ โอ้ย ดีใจครับ ครับ มาอีแม่มาเล่นกันต่อแม่ เอ้ย นั่นเลยครับ ดีใจ เฮ้ย ได้แล้วครับ ได้แล้วครับ เอ้ย เฮ้ย นี่เลยครับ ของเล่นครับ มันซุกอยู่ใต้โซฟาไหมครับ เฮ้ย ข่อยเอาขาซุกเข้าไปก็เอาบ่ได้ไหมครับ เอ้ย ดีใจเด้ ได้ออกมาแล้วแม่ แม่ ผู้ใดดีใจนำข่อยอะ ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์นะครับ กดซับสไครบ์ช่องต้นข้าวหมาด็อกแด็กนำเด้อครับ เฮ้ย หมาหล่อดีใจแฮงครับ มื้อนี้ขอลาไปก่อนนะครับ สวัสดีครับ นี่ นี่ลูก เนี่ยครับ ปุ๊บ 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 เอ้ย อีหยังอีกแล้ววะ เอ้ย หลุดแล้ว บ่ได้ปึกแล้วครับ <laughs> เทื่อนี้นี่ ได้ดึงคอข่อยนี่ แป๊บเดียวละครับ <laughs> ไปละ ไปแท้ๆ ไปอีหลีละครับ